สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะ เราจะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ของวันพฤหัสบดีค่ะ ผ่านช่องทางทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด และก็ช่องทาง YouTube ของเครือข่ายลดอุบัติเหตุติดตามได้เกี่ยวกับข่าวสารดีๆ รวมถึงเนื้อหาสาระการเอาตัวรอดจากอุบัติเหตุทางถนน รวมถึงการขับขี่ปลอดภัยเราจะทำยังไงนะคะในการที่จะร่วมกันใช้รถใช้ถนนให้มีความปลอดภัยนะคะ วันนี้เองค่ะ รายการของเราก็เรียกว่านับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ หลายๆคนก็เหมือนกับว่ามีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยและเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะ เราจะมีการแก้ไขหรือจะมีวิธีการที่จะช่วยเหลืออย่างไรได้บ้าง รวมถึงเนื้อหาสาระต่างๆ วันนี้ตลอดทั้งรายการโปรดติดตามนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนะคะเราได้รับเรียกว่าเป็น วิทยากรแล้วก็ผู้ร่วมรายการคนสำคัญของเรานะคะ ซึ่งท่านนะคะเป็นผู้อำนวยการสำนักคปภ.จังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้ขอต้อนรับค่ะนะคะ ท่านผอ.ธีรศักดิ์ปานประเสริฐสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่แววครับ สวัสดีพี่แววครับก็แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นเรียกว่าเทปแรกนะคะ เทปแรกที่เราร่วมรายการกับเรียกว่าผอ.ท่านใหม่นะคะของทางคปภ.นนท์เลยนะที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะผอ.คะถามนิดนึงเกี่ยวกับเรียกว่าเหมือนกับวันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเรียกว่าค่าสินไหมทดแทนนะคะ ซึ่งมีความสำคัญแต่ก่อนหน้านั้นอยากจะทราบเหมือนกันว่า ความสำคัญของประกันภัยบางคนมีรถแต่ไม่มีประกันนะผอ.นะคะ ตรงนี้อยากจะมีข้อแนะนำหรืออะไรก่อนที่เราจะเข้าเรื่องความสำคัญของที่เราจะพูดในรายการวันนี้ไหมคะ
ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณทางรายการนะครับคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสทางสำนักงานคปภ.นนทบุรีเรานะครับได้มีส่วนเผยแพร่ความรู้กับชาวบ้านนะครับ ก็ยินดีขอบคุณมากนะครับ โดยเฉพาะสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะครับกับสมาคมสื่อช่อสะอาดนะครับ ทางสำนักงานก็ต้องขอบคุณณโอกาสนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก็ตั้งใจอยากจะคุยนะครับว่า ในส่วนของเรื่อง สัญญาประกันภัยนะครับ ซึ่งคปภ.เราก็เป็นหน่วยงานหลักที่เราดูแลอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่งผมนี่ก็เวลาผมชีวิตผมก็อยู่กับเรื่องร้องเรียนอยู่กับเรื่อง การเรียกร้องค่าสินไหมนะครับ
ค่ะ
ผมก็บอกว่าหัวใจจริงๆของสัญญาประกันภัยนี่มันคืออะไร สำหรับผมนะผมก็บอกว่าหัวใจจริงๆของสัญญาประกันภัยมันก็คือเรื่องของการจ่ายเงินเมื่อเขาทำประกันภัยแล้วเนี่ยเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเกิดการเรียกร้องเงินตามสัญญาประกันภัยเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องได้รับความคุ้มครองตามสัญญาประกันเพราะงั้นหัวใจมันจริงๆก็คือว่ารับประกันภัยไปเพื่ออะไรก็เพื่อได้รับความคุ้มครองเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งวันนี้
ค่ะ
นะครับทางผมเองนะครับก็จะมาคุยนะครับในหัวข้อที่ตั้งไว้ครับว่า ค่าสินไหมทดแทนเคลมอย่างไรให้ได้เร็วให้ได้รับเงินเร็วขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องนี้ให้นะครับจะมีการเอาประกาศบางตัวที่เห็นว่ามีความสำคัญแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะแล้วตอนนี้เรียกว่าจำนวนของคนที่ทำเกี่ยวกับประกันนี้ มากน้อยแค่ไหนคะในภาพรวมอะค่ะ
ก็ ถ้าเป็น รถยนต์ก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็ประมาณ
อืม
30-40 ล้านฉบับนะครับในประเทศไทยเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
รถยนต์นะครับก็ค่อนข้างเยอะครับ
เหมือนกับว่าคนก็ให้ความสำคัญแล้วก็เห็นความสำคัญของการทำประกันภัยด้วยนะคะแล้วตรงนี้ค่ะผอ.คะทางคปภ.นนท์เองเหมือนกับว่าได้มีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับ ตรงนี้ค่ะมีปัญหาตรงนี้มีการร้องเรียนมาที่คปภ.นนท์มากน้อยแค่ไหนบ้างไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของค่าสินไหมตรงนี้ค่ะ
ก็เรื่องโรงเรียนของนนทบุรีเรานะครับเนื่องจากว่าเราเป็นจังหวัดที่ใกล้ กรุงเทพนะครับใกล้สำนักงานใหญ่เรื่องโรงเรียนเราก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็ส่วนมากก็เป็นเรื่องค่า
ค่ะ
ซ่อมรถยนต์ค่าขาดประโยชน์การใช้รถค่า อุบัติเหตุที่ทำให้เสียชีวิตบาดเจ็บอะไรพวกนี้ครับก็มีมาก็พอสมควรนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเรื่องโรงเรียนมันมีมาเยอะจังนะครับ
ค่ะ
ต้องเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับว่าเรื่องโรงเรียนถึงแม้ว่าจะมาที่คปภ.เราเยอะนะครับแต่เมื่อเทียบเป็นสัดส่วนแล้วมันไม่ถึง 1% ของค่าสินไหมทดแทนทั้งหมดที่มันจ่ายนะ
ค่ะ
มันก็ผมก็ตอบอยู่เสมอนะครับว่าเรื่องโรงเรียนมันก็เป็นไปได้ครับว่าเป็นเรื่องของเงิน ชาวบ้านผู้เสียหายก็อยากได้เยอะนะครับ
อืม
บริษัทประกันภัยก็อยากเขาก็จ่ายในระดับที่เขาจ่ายได้อะไรอย่างนี้ครับมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีเรื่องโรงเรียนนะครับแต่วันนี้ก็เป็นอีกประเด็นนะครับที่อยากจะคุยว่าเราจะลดข้อพิพาทเรื่องโรงเรียนยังไงนะครับ
ค่ะค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะขั้นตอนมันยากง่ายมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าบางคนเหมือนกับประชาชนเราอะเมื่อเกิดเหตุแล้วบางทีไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากใครเพื่อให้ตนเองได้รับเขาเรียกว่าได้รับการชดเชยหรือได้รับความเป็นธรรมจากตรงนี้ค่ะผอ.มีข้อแนะนำหรือว่านำเล่าสู่กันฟังตรงนี้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิทยาทานเป็นความรู้ให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ก็ก่อนอื่นนะครับที่จะไปดูลึกๆว่า วิธีการทำยังไงนะครับเพื่อให้ลดข้อพิพาทตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากจะคุยกับ ท่านนะครับอยากเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับมีประกาศฉบับหนึ่งที่เราคนน่าจะต้องรู้นะครับเพราะว่าผมเป็นประกาศที่ผมคิดว่า
ค่ะ
เป็นประกาศที่มันปฏิวัติเรื่องของการเรียกร้องค่าสินไหมในธุรกิจประกันภัยทั้งประกันภัยประกันชีวิตนะครับ ก็คือเมื่อประมาณปี 59 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านดร.สุทธิพลทวีชัยการท่านเลขาธิการสำนักงานคปภ.เราเนี่ยนะครับท่านก็ได้มีดำริให้ทางสำนักงานนะครับได้มีการออกประกาศเรื่องการ เอาชื่อเต็มๆมันนะครับก็คือประกาศ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการชดใช้เงินหรือค่าสินไหมทดแทนตามสัญญาประกันภัย นะครับ อันนี้ออกมาเมื่อปี 2559 นะครับ ปีนี้ปี 64 นะครับ
ค่ะ
แต่มีหลายท่านที่อาจจะยังไม่รู้มันมีประกาศนี้มานะครับ ที่มาของประกาศนี้นะครับทำไมผมบอกว่าเป็นการปฏิวัติ เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่า มันมี ประกาศฉบับนี้เป็นประกาศที่บอกว่า ตั้งแต่การเรื่องของการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ตามสัญญาทั้งหมดเนี่ยมันถูกบังคับให้หมดนะครับ ตั้งแต่การเกิดเหตุต้องทำยังไงนะครับ เมื่อเกิดเหตุแล้วทำยังไง เมื่อเราจะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนแล้วต้องทำยังไง และสุดท้ายว่า เมื่อมีการตกลงกันแล้ว บริษัทต้องทำยังไง ตกลงกันไม่ได้บริษัทต้องทำยังไง อันนี้จะเขียนกำหนดไว้ทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นการปฏิวัติมากเลยก็คือทุกอย่างมันถูกกำหนดและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ทุกวันนี้บริษัทประกันภัยนะครับ ต้องออกหลักฐานให้ กับผู้ประกันภัยทุกเรื่องทุกรายนะครับ
อืมค่ะ
อันนั้นผมขอไป เรื่องแรกเลยนะครับ ว่าสำหรับ
ค่ะ
ความสำคัญของประกาศฉบับนี้นะครับ ก็เรื่องแรกของเลยก็เรื่องของการรับแจ้งเหตุนะครับ การรับแจ้งเหตุคืออะไรก็คือเมื่อเวลาที่มันเกิดเหตุนะครับ รถเราไปชนเราก็ต้องแจ้งบริษัทเข้ามาสำรวจ เหตุ หรือเรียกว่าเรียกบริษัทมาทำเคลมให้นะครับ
ก็คือบริษัทที่เราทำประกันอยู่ใช่ไหมคะทำประกันไว้กับเขาใช่ไหมคะค่ะ
นะครับ ก็บริษัทก็จะส่งคนออกมา สำรวจภัยนะครับ มาตรวจสอบความเหตุว่าลักษณะการเกิดเหตุเป็นยังไงมาดูแลรักษาสิทธิให้กับผู้เอาประกันนะครับ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
มันเกิดเหตุมาเนี่ยใครผิดใครถูกเราผิดไหมนะครับ ความเสียหายเราเป็นเท่าไหร่ความเสียหายของคู่กรณีเป็นเท่าไหร่ นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของบริษัทเขาจะต้องมาประเมิน และสิ่งสำคัญในประกาศฉบับนี้นะครับ ก็ประกาศฉบับนี้บอกว่าเมื่อบริษัทออกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ คุณต้องสรุปข้อเท็จจริงและออกหลักฐานการติดต่อให้กับผู้ร้อง ใบติดต่อก็อาจจะมี2แบบก็คืออาจจะมีเป็นใบติดต่อทั่วไปในกรณีที่บริษัทอาจจะยังไม่รับผิดชอบ หรือถ้าออกอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าบริษัทออกรับผิดชอบแล้วเขาจะออกใบเคลมให้เลย
อืม
นะครับเขาเรียกว่าใบเรียกร้องค่าเสียหาย
ค่ะค่ะ
ไอ้ตรงนั้นนะครับ หรือว่าใบเคลมนะครับอันนั้นก็คือว่าเขารับผิดชอบแล้วนะครับ ซึ่งระเบียบฉบับนี้บังคับว่าต้องออกทุกกรณีนะครับ ถึงแม้ว่าบริษัทจะให้ความคุ้มครองหรือไม่ให้ความคุ้มครองนะครับ
ค่ะผอคะตรงนี้ค่ะตรงนี้ถามขอแทรกนิดนึงตรงนี้เหมือนกับว่าในการออกใบเคลมหรือว่าต่างๆเคยมีบ้างไหมคะที่บริษัทไปแล้วเหมือนกับมีการตกหนูเคยดูข่าวในสื่อต่างๆมันก็พอมีบ้างที่บอกว่าเอ้ยพอบริษัทประกันภัยมาถึงที่เกิดเหตุปุ๊บก็จะมีการเหมือนตกลงเจรจากันเองโดยการเขียนใบเคลมที่มันดูแล้วมันพูดทางเราเป็นผู้ที่เสียเปรียบหรือว่าได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็น ก็โดยส่วนมากนะครับ ก็โดยปกติเนี่ยบริษัทก็จะมีแพลตฟอร์มของเขาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นถ้ามันลดเหตุการณ์ปกติเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรปกตินะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ทาง ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันจะมีการไปหมกเม็ดอะไรของบริษัทประกันภัยนะครับเพราะโดยส่วนมากเนี่ยแบบฟอร์มของ
ค่ะ
ใบเคลมมันเป็นแบบฟอร์มมาตรฐานของเขาอยู่แล้วครับ ซึ่งโดยสาระสำคัญในประกาศฉบับนี้เราขอแค่ว่าบริษัทต้องออกหลักฐานเป็นหนังสือให้
อืม
เพื่อให้มันมีการยืนยันว่ามีการเกิดอุบัติเหตุจริงตามที่เราแจ้งนะครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็มี2แบบนะครับกรณีเรื่องของการรับแจ้งนี่ อีกอันนี้คือกรณีที่ออกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปแจ้งเหตุให้บริษัททราบแล้วล่ะ
อา
แต่บริษัทไม่ออกมาแล้วล่ะทำ
อาทำยังไง <chuckles> ค่ะ
อันนี้ในประกาศฉบับนี้นะครับก็บอกว่าบริษัทนะครับก็ต้องแจ้งวิธีการให้เราทราบนะครับ
อืม
ว่าผู้เอาประกันภัยเขาต้องดำเนินการยังไงต่อ
ค่ะ
นะครับ บริษัททุกวันนี้หลายๆบริษัทนะครับเขาบางบริษัทถ้าเคลมเล็กๆน้อยๆเช่นเคลมพวก อาจจะเป็นแผลที่ไปเฉี่ยวชนอะไรมานานแล้วแผลไม่เยอะแผล
อืม
วงการธุรกิจประกันภัยก็เรียกเคลมแห้งอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนมากบางบริษัท เนี่ยเหมือนเอาของผมเลยกระจกแตกบานนึงบริษัทประกันที่ผมทำด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเอาไม่ต้องเขาไม่ส่งพนักงานออกมาเขาก็ให้เราวิดีโอคอลไปแล้วก็เปิดเคลมตรงนั้นได้เลยอย่างนี้ครับดังนั้นกรณีที่ไม่ได้ออกนะครับบริษัทเขาก็ต้องมีหน้าที่ต้องแจ้งแหละว่าต้องให้เราทำยังไงนะครับ อันนี้ คือเรื่องของการรับแจ้งเหตุนะครับในซึ่งเป็นสาระสำคัญของประกาศฉบับนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าบริษัทออกไปตรวจที่เกิดเหตุแล้วไม่ออกหลักฐานอะไรให้เขาต้องบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
มันไม่มีแล้วซึ่งมันมีโทษปรับนะครับ
อ๋ออ๋อนั่นหมายความว่าคือเราเป็นผู้เอาประกันเราต้องเหมือนกับต้องรู้สิทธิ์ตัวเองด้วยต้องรู้สิทธิ์ตัวเองด้วยถ้าสมมติว่าบริษัทประกันไปถึงที่เกิดเหตุแล้วเขาทำเหมือนแบบไม่ออกใบอะไรให้นี่เราสามารถที่จะท้วงหรือว่าขอดูใบตรงนั้นได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืม
เพราะโดยประกาศฉบับนี้บริษัทต้องออกหลักฐานให้เรา มันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับเพื่อไม่ได้เกิดบางกรณีนะครับ เรื่องอาจจะไปถึงพนักงานสอบสวน นะครับ อาจจะมีบันทึกประจำวันของพนักงานสอบสวนนะครับบริษัทอาจจะบอกว่าบริษัทอาจจะไม่ออกให้นะเพราะว่ามันมีรายงานประจำวันของร้อยเวรอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เราอาจจะเจอเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ ก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะขอให้บริษัท
อืม
ออกหลักฐานเป็นหลักฐานการรับเรื่องของบริษัทให้เราได้ซึ่งทุกบริษัทเขาออกให้นะครับเพราะมาอาจจะมีบ้างที่บริษัทไม่ออกก็สามารถขอเข้าให้ได้เลยนะครับ
อืม
ในตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าใบเคลมมันสำคัญอย่างไรใบเคลมก็จะสำคัญว่าเมื่อเรามันเป็นหลักฐานการเรียกร้องค่าเสียหายครับยืนยันว่าหนึ่งอย่างน้อยๆเราเกิดอุบัติเหตุจริงมันมีรายการความเสียหายตามที่ เกิดเหตุจริงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดข้อพิพาทกันว่าตอนไปเรียกร้องค่าซ่อมว่าอันนี้มันไม่ได้เกิดเหตุไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะงั้นฝากนิดนึงตอนเกิดอุบัติเหตุนะครับเมื่อเราแจ้งถ้ามันมีความเสียหายอะไร
ค่ะ
เสียเวลาเดินสำรวจให้ทั่วแล้วก็ลงให้ครบนะครับ
ถ่ายรูปไว้ด้วยไหมคะเราให้เราถ่ายรูปไว้ไหมคะผอคะ
อย่า ก็เราก็ถ้าจะให้ดีเราก็ต้องถ่ายไปด้วยครับปกติบริษัทประกันภัยเขาเวลาเขาออกไปเขาก็ต้องถ่ายรูปไว้อยู่แล้วครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ เพียงแต่ผมให้ความสำคัญผมพูดอยู่เสมอว่าผมจะให้ความสำคัญตอนทำประกัน กับตอนเกิดเหตุ ตัวสองจุดนี้คือให้ความสำคัญหน่อยนะครับทำประกันก็ต้องมีใบเสร็จ
มา ทำอาค่ะค่ะ
ทำประกันก็ต้องได้ใบเสร็จจ่ายเงินต้องมีใบเสร็จนะครับ เกิดเหตุก็ต้องมีหลักฐานว่ามันเกิดเหตุมีความเสียหายอะไรบ้างอันนี้ต้องให้ความสำคัญเสียเวลามานิดนึงครับแล้วเราจะสบายตอนที่เราเรียกร้องนะครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งนะครับในประกาศค่าสินไหมปี59เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหายนะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่เราคุยกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการเรียกร้องค่าเสียหายสมัยก่อนหลายๆท่านอาจจะเจอคุณแม่อาจจะเจอเวลาไปเรียกร้องบริษัทประกันภัย คือไปได้แต่ความหวังกลับบ้าน
<chuckles> จริง
ผมบอกในความหวังกลับบ้าน
จริงค่ะ
ความหมายของผมคืออะไร หลายๆคนไปครับคือไปนั่งคุยกับบริษัทเอาเอกสารไปยื่นให้บริษัทบริษัทบอกว่า เรียกไป 5,000 บริษัทให้ 2,000 ตกลงไม่ได้ บริษัทบอกป้าเอาไม่
ไปฟ้อง
ป้าเอาไม่เอาไม่เอาป้าเอากลับบ้านไปก่อน
อาโอ้
แล้วค่อยมาคุยกันใหม่
ค่ะ
ป้าก็ได้แต่ความหวังกลับบ้านนะครับ ไม่รู้ความหวังหรือความทุกข์กลับบ้านผมก็บอกว่า
ค่ะ
ประกาศฉบับนี้มันปฏิวัติไปหมดเลยครับ
อืม
ถ้าคุณไปที่บริษัทคุณตกลงกับบริษัทไม่ได้
อืม
หน้าที่ของบริษัทประกันภัยก็คือคุณก็ต้องออกหลักฐานให้เขา ครับในประกาศฉบับนี้บอกเลยนะครับว่า บริษัทต้องบอกว่า ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยที่เขาเรียกร้องมาสมมติว่าเขาเรียกร้องค่าขาดการใช้รถ
อืม ค่ะ
50 วันวันละ 500
ค่ะ อืม
มันก็เป็นบริษัทต้องตอบมานะครับว่าสมมติว่าให้บริษัทให้30 วันให้30 วันเพราะอะไร
อืม
วันละเท่าไหร่เพราะอะไร
ต้องมีเหตุผลประกอบที่เขาเรียกว่าฟังได้แล้วก็รับได้ทั้งสองฝ่ายด้วย
นะครับ
ค่ะ
ก็ถูกต้องครับจะไม่สามารถไปบอกชาวบ้านด้วยวาจาว่าฉันให้คุณเท่านั้นเท่านี้ได้ไม่ได้แล้วครับทุกคนนี้บริษัทต้องแจ้งให้
ค่ะ อา
ชาวบ้านเขาทราบว่าบริษัทให้เท่านี้
อืม
ให้เท่านี้ด้วยเงื่อนไขกรมธรรม์ข้อไหนกฎหมายข้อไหนอันนี้เป็นข้อบังคับที่ถูกบังคับไว้ในประกาศฉบับนี้นะครับ
ค่ะ
และส่วนสำคัญนะครับ ในเรื่องของประกาศฉบับนี้นะครับเขายังบอกต่อไปว่า ถ้าสมมติว่าเราไปเจรจากับบริษัทประกันภัยตกลงกันได้ล่ะ
อืม
พอตกลงกันได้นะครับบริษัทประกันภัยหน้าที่ของบริษัทนะครับคือต้องออกหลักฐานเป็นหนังสือ ว่าตกลง ได้ยอดเงินจำนวนเท่าไหร่ นัดจ่ายวันไหนวิธีไหนโอนเข้าบัญชีหรือจ่ายเป็นเช็คนะครับซึ่งสัญญาประกันภัยผมบอกเลยนะถ้าตกลงได้แล้วเนี่ย
อืม
เงินจะหลักร้อยหรือหลักล้าน ก็จ่ายไม่เกิน15 วัน อันนี้ถูกบังคับนะครับ
อืม ต้องมี กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน
ใช่ครับโดยเฉพาะเรื่องรถยนต์เราเนี่ยนะครับรถยนต์เรามีเงินอยู่2อย่างมีจ่ายอยู่ 2ประเภทคือถ้าเป็นตัวพรบหรือว่าบังคับจ่ายไม่เกิน7
ค่ะ ค่ะ
วัน นะครับแต่ถ้าเป็นส่วนเกิน แต่ถ้าเป็นตามกรมธรรม์ประกันภัยรถภาคสมัครใจประเภท1 2 3 4 5อะไรพวกนี้ครับพวกนี้จะจ่ายอยู่ที่ไม่เกิน15 วันจะยอดไม่ใช่สำคัญนะครับอยู่ตกลงกันได้ก็จ่ายได้เลยนะครับ ดังนั้นอันนี้เอากรณีตกลงกันได้ก่อนนะถ้าตกลงกันได้บริษัทก็ออกหลักฐานให้ว่าจ่ายกันเมื่อไหร่เท่าไหร่ยังไงนะครับ แต่ประกาศฉบับนี้บอกไปถึงขนาดว่า ถ้าตกลงแล้วชาวบ้านไม่มารับเงินทำไง เป็นหน้าที่ของบริษัทในการที่จะต้องตามให้มารับเงิน
อ๋อ
ถ้าตามเสร็จแล้วจนขาดอายุความเลยไม่มีใครมารับ
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นหน้าที่ของบริษัทต้องส่งเข้าไปในกองทุน
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าจะมามุบมิบเงินก้อนส่วนนี้ไม่ได้
ซึ่งมัน ถูกครับ
ค่ะ
เงินประกันภัยผมบอกว่าประกันภัยเป็นผมไม่รู้ผมเป็นคนหนึ่งผมบอกว่าเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ดีที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีใครมารับ
ค่ะ คุณก็ต้องส่งคืน
เขาก็ยังมีหน้าที่ต้อง ส่งคืนไม่ใช่ส่งคืนชาวบ้านนะไปส่งคืนเข้ากองทุนกองทุนก็มีหน้าที่ไปตามหาต่ออยู่ว่าใครเป็นคนที่ต้องมารับเงินก้อนนี้นะครับ
อ่า อ๋อ สรุปคือต้องตามคนที่ได้รับผลประโยชน์หรือว่าคนที่จะต้องได้รับตรงนี้ให้ได้
ใช่ครับเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ของเขาในส่วนของกองทุนประกันชีวิตประกันวินาศภัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับลองดูนะครับท่าน search หาในนี้ใน Google ในอะไรก็ได้แล้วท่านลองไปพิมพ์ชื่อญาติพี่น้อง
อืม
ดูนะครับเผื่อ ญาติเราที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับอาจจะมีมรดกตกทอดระบุชื่อเราเป็นผู้รับประโยชน์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับมันมีบางที10
ค่ะ
ปียังหากันได้นะครับทุกวันนี้ครับเพราะเงินก้อนนี้เงินประกันชีวิตมันไม่ไปไหนเงินประกันภัยไม่ไปไหนนะครับ การจะเอาเงินมาใช้
อุ้ยหลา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 ยคนหรือว่าเหมือนกับเคสต่างๆตรงนี้บางคนอาจจะไม่ทราบอาจจะแบบปล่อยลืมไปก็มีเคยมีใช่ไหมคะ
เคยมีครับลองไปดูได้เลยในเว็บไซต์ของ
ค่ะ
กองทุนประกันวินาศภัยของกองทุนประกันชีวิตเนี่ยก็จะมีช่องให้กรอกเลยค้นหา
ค่ะ
อันเนี้ยกรมธรรม์ประกันชีวิตหรือว่าค่าสินไหมนะครับเขาตามหาทายาทอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
โอเคครับอันนี้คือจบนะครับอันนี้คือตกลงกันได้ว่าเงินนี้ท่านได้แน่นอนท่านสบายใจแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะเอาแล้วถ้าในกรณีที่ตกลงกันไม่ได้ล่ะคะเรามีทางออกยังไงอะคะอ๋อ
ถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับอันนี้ในประกาศฉบับนี้อย่างที่ผมบอกครับ ตกลงกันไม่ได้อย่างแรกเลยบริษัทต้องทำคือบริษัทต้องออกหลักฐานเป็นหนังสือให้
อืม
ในหลักฐานเป็นหนังสือนั้นต้องบอกว่าที่เขาเรียกร้องมาบริษัทพิจารณาให้เท่าไหร่ข้อเท็จจริงอย่างไรข้อกฎหมายอย่างเงื่อนไขของมันข้อไหนเป็นหน้าที่บริษัทต้องบอกนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอบอกมาอย่างนี้เสร็จนะครับ ถ้ายังตกลงกันไม่ได้และในประกาศฉบับนี้ยังบอกเลยว่า บริษัทต้องแจ้งให้กับเจ้าของรถหรือว่าผู้เสียหายที่ไปเรียกร้องนี้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการอุทธรณ์ของบริษัท มันมีคำหนึ่งขึ้นมานะครับในประกาศฉบับนี้คือคณะกรรมการพิจารณาสินไหมของบริษัท
อืม ค่ะ อ๋อแสดงว่ามีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งที่จะมาช่วยตรงนี้
คณะกรรมการ ใช่ครับ
ค่ะ
คือคณะกรรมการชุดนี้ประกอบไปด้วยหลายส่วนนะครับทั้งฝ่ายรับประกันฝ่ายกฎหมายฝ่ายดูแลเรื่องโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริหารของบริษัท นะครับมีอยู่หลายฝ่ายนะครับเพราะงั้นคณะกรรมการชุดนี้จะเป็นคนให้คำตอบสุดท้ายว่า เรื่องร้องเรียนที่เขามีการร้องเรียนมาเนี่ยถ้าสมมติว่าผู้เสียหายเขาร้องขอให้คณะกรรมการพิจารณาเราต้องแจ้งให้เขาไป แจ้งผลการพิจารณาให้กับ ผู้เสียหายรายนี้ซึ่งผมก็บอกเสมอนะว่าการที่บริษัทผ่านคณะกรรมการชุดนี้มันจะบ่งบอกหลายๆอย่างของบริษัทนั้นได้เพราะว่ามันผ่านมาทุกหน่วยงานของบริษัทต้องมาพิจารณาในเรื่องของเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้มันจะไม่ค่อยมีบริษัทประกันภัยที่จะ เกเรนะครับผมเชื่ออย่างนั้นเพราะหนังสือเพราะมันต้องออกหนังสือครับมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นมุมนี้มันไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นการออกหนังสือถึงฉบับมันก็ต้องบ่งบอกได้หลายอย่างนะครับเพราะทุกวันนี้มันเป็นโลกของ สื่อนะครับเพราะงั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้า เราเข้าใจระบบมันการพิจารณาสินไหมจะง่ายขึ้นนะครับ
อืมเหมือนกับว่าถ้าเหมือนกับว่าได้บริษัทเนี้ยได้ออกหนังสือรับรองหรือว่าผ่านคณะกรรมการตรงนี้ความน่าเชื่อถือของบริษัทนั้นก็จะมีด้วยให้กับบริษัทตนเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าเขา
อืม
มีหลักการมีเหตุผล
ค่ะ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมทำงานทุกวันนี้นั่งไกล่เกลี่ยเรื่องเรียนมาตลอดนะครับในชีวิตที่ทำงานมา
ค่ะ
ผมยังเชื่อนะคนไทยเป็นคนที่มีโดยพื้นฐานเราเป็นคนดี
ค่ะ
มีเหตุมีผลคุยกันได้นะครับทุกอย่างมันอยู่ที่บนเหตุผลและยิ่งทุกวันนี้ ผมว่ายุค 5G มันเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่พูดจริง ใครที่อยู่บนความจริงคุณทำงานบนความจริงคุณอยู่ความจริงและคุณทำแบบ เรื่องจริงคุณพูดเรื่องจริงอยู่ตลอดคุณไม่ต้องกลัวครับ
อืม
ดังนั้นทุกอย่างทุกวันนี้คุณพูดอะไรถ้าคุณไม่เชื่อในกอมาเชื่อเราเนี่ยเข้า Google แป๊บเดียวเขารู้แล้วว่าไอ้นี่หลอกเรา ดังนั้นผมก็เลยว่า เนี่ย มันไม่มีอะไรที่ต้องมานั่งกลัวบริษัทประกันภัยถ้าคุณบอกเฮ้ยคุณแน่จริงว่าคุณ
อืม
จ่ายได้เท่านี้คุณก็ชี้แจงไปเลย นะครับเพราะงั้นมันไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือถ้าไม่ยุติถ้าสมมติคณะกรรมการเขาพิจารณาแล้วมันยังไม่ยุติ
ค่ะ อา
ชาวบ้านจะไปไหนต่อ
เหมือนกับว่าพิจารณาแล้ววิ่งยอดที่คุณตกลงหรือว่าจ่ายให้เขาเนี่ยดูว่ามันน้อยไปมันไม่เหมาะสมตรงนี้ บริษัทก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ารับฟังคณะกรรมการใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเป็นผลพิจารณาของคณะกรรมการถ้ายังไม่ยุติเขาก็ต้องออกหนังสือให้กับ
ค่ะ
ผู้เอาประกันภัยหรือผู้เสียหายคนนั้นนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้ามันไม่จุดยุติตรงนั้นแล้วเนี่ยโอเคผู้เอาประกันภัยจะไปไหนต่อ
ค่ะ
ก็ต้องมาร้องเรียนที่คปภ.
อืม
ก็มาที่คปภ.ได้ครับก็เอาหลักฐานเหล่านั้นแหละคปภ.ก็จะมาช่วยดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งคปภ.เราก็จะมาดูเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆนี่แหละครับก็มาไกล่เกลี่ยให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะให้ข้อพิพาทมันยุติได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปยื่นฟ้องศาลอะไรกันนะครับ
ค่ะ อืม
อันนั้นคือประกาศของสินไหมนะครับซึ่งเดี๋ยวมีโอกาส
ค่ะค่ะ
วันไหนเดี๋ยวจะมาพูดถึงขั้นตอนวิธีการเรื่องร้องเรียนเอาแบบง่ายๆให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ที่บอกมาเมื่อกี้นี้ก็เป็นสาระสำคัญที่ผมบอกว่ามันเป็นหัวใจของ
ค่ะ ค่ะ
การทำสัญญานั่นแหละก็คือการจ่ายเงินนั่นแหละครับ
อืม
ถ้าเราเข้าใจขั้นตอนตามนี้นะครับเราก็ง่ายแล้วในการที่เราจะไปเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับเพราะว่ากฎหมายมันบังคับบริษัทหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะครับว่าเขาต้องทำแล้วมันต้องทำเป็นหนังสือนะครับแล้วทุกอย่างที่ผมบอกมาผิดประกาศก็มันมีความผิด โทษฐานเดียวกับโทษประวิงการจ่ายค่าสินไหมทดแทนซึ่งบริษัทหลายๆบริษัทไม่อยากโดนนะครับ
อืมค่ะแล้วค่ะ
เพราะมัน
ค่ะแล้วตรงนี้เหมือนกับว่าเราจะไปเรียกร้องหรือว่าเราจะไปขอความช่วยเหลือจากคปภเนี่ยเหมือนเราเป็นผู้เสียหายเนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรไปบ้างไหมคะเพื่อให้มันรวดเร็วอะค่ะไม่ต้องไปเสียเวลาตรงนี้ค่ะผอ.
ก็ มันก็มีเอกสารหลักฐานอยู่หลายอย่างนะครับ ที่จะ ได้คุยกับ วันนี้นะครับหัวข้อที่ตั้งว่าจะทำยังไงให้มันง่าย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะคุยเฉพาะเรื่องรถยนต์นะครับดังนั้นหลักฐานที่บอกเนี่ยเรื่องรถยนต์นี่เราพอเรามีการปรับกฎหมายใหม่นะครับปรับเงื่อนไขใหม่ตั้งแต่ปี 1 เมษายน 2563 มามันปรับความคุ้มครองของประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับหรือพรบเพิ่มขึ้นเป็นจากเสียชีวิตมันได้ 300,000 มันปรับเป็น 500,000 นะครับ
เพิ่มขึ้นค่ะ
แล้วก็ กรมธรรม์ประกันภัยรถภาคสมัครใจเนี่ยประเภท 1 2 3 4 พัดอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับปรับขึ้นจาก 300,000 เป็น 500,000 บาทนะค
ค่ะ
รับ ซึ่งตรงเนี้ย มัน เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องเอกสารไล่ไปทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไม่ทันเวลานะครับ
ได้ค่ะเห็นไหมคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเอาเรื่องเอกสารก่อนเพราะบางคนอ่ะมัวแต่ตกใจ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงทำให้ตัวเองเหมือนกับว่าไม่มีที่ปรึกษาอาจจะทำให้การเคลมหรือว่าการค่าสินไหมตรงนี้มันช้าเรามารับทราบว่าเรียกว่าทางลัดนะพอนะมันแบบเป็นเหมือนทางลัดเอ้ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างเพื่อให้มันเกิดความรวดเร็วอะค่ะ
ได้ครับเพราะปัญหาหนึ่งเลยที่พบในการพิจารณาเรื่องนี้คือ เราอาจจะรู้แต่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้จากบริษัท 500,000 500,000 อย่างนี้ครับแต่เราไม่รู้ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจะบอกให้นะครับว่าหลักฐานที่เราต้องเตรียมเลยนะครับเวลาที่เราจะมาเรียกร้องนะครับเพื่อให้การเคลมบริษัทประกันภัยมันง่ายขึ้นก็คือหนึ่งเรื่องเอาเรื่องของ
เอารถค่ะ
รถก่อน ถ้าเราจะเรื่องของรถเราก็มีเรียกอะไรได้บ้างครับถ้าเราเป็นฝ่ายถูกนะครับหรือว่าเราทำประกันภัยไว้ถ้าเราเรียกค่าซ่อมอย่างที่เราต้องมีก็คือหนึ่งเราก็ต้องมีใบเสนอราคาค่าซ่อมถ้าเราจะซ่อมเองนะครับแต่ถ้าเราทำประกันภัยไว้กับบริษัทอยู่แล้วผมแนะนำครับให้บริษัทประกันภัยซ่อมให้
ค่ะ
ง่ายดีนะครับไม่ต้องเสียเวลาทำอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของรถมันจะมีค่าเสียหายตัวหนึ่งที่มีการเรียกร้องบ่อยมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นปัญหามากที่สุดก็คือเรื่องของค่าขาดประโยชน์การใช้รถค่าขาดประโยชน์การใช้รถ ผมแนะนำท่านเรามีหน้าที่ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นนะครับว่าเราต้องได้เท่าว่าเรามีความเสียหายยังไงและต้องได้เท่าวันละเท่าไหร่ถ้าเราไม่พิสูจน์เราก็จะได้วันละ500 700 1,000 บาทตามที่เขากำหนด
ว่าเราเหมือนกับว่าเราอะถ้าเราไม่ได้ใช้รถเนี่ยเราผลกระทบเราเกิดขึ้น มากมากมากจริงๆนะอะไรเงี้ยเราต้องพิสูจน์ให้ได้แล้วก็หาข้อมูลประกอบให้ชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งหลักฐานที่เราต้องมีนะครับยกตัวอย่างง่ายๆคือหนึ่ง หลักฐานการรับรถหลักฐานการรับรถไว้ทำอะไรก็คือไว้ดูระยะเวลาซ่อมว่าซ่อมมากซ่อมน้อยนานแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งนะครับรายการเอกสารหลักฐานการเช่ารถมาแทนรถเรานะครับไอ้ตัวนี้สำคัญแนะนำถ้าคุณจะเช่ารถมาแทนรถคุณคุณต้องไปหาที่เขาเป็นบริษัทที่เขาให้เช่าจริงๆนะอย่าไปเช่ามันเองนะครับ เป็นบริษัทที่เขาเช่าจริงๆแล้วเขามีหลักฐานการ มันมีเลขที่ภาษีการเสียภาษีเป็นหลักนะครับแนะนำอย่างนั้นนะครับที่เชื่อถือได้เอาคำนั้นแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้าเรานั่งรถสาธารณะเราก็ควรที่จะมี คนที่มีหลักฐานนะครับแต่ถ้าไม่มีหลักฐานก็ มีบางรายเขาจดทะเบียนไว้จดอะไรไว้นะครับจดวันเวลาที่เราเดินทางอะไรไว้อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ
ค่ะ
หรือถ้าไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องแสดงหลักฐานให้ได้ครับว่าวันหนึ่งเราใช้รถประมาณเท่าไหร่
อืม
นะครับใช้รถวันละกี่กิโลใช้รถไปทำอะไรบ้างอาจจะเขียน พิมพ์มาก็ได้ไปทำใน Google Map มาก็ได้ อย่างน้อยๆเราต้องมีอะไรให้บริษัทเขาดูครับแต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยบริษัทเขาพิจารณาให้ขั้นต่ำ
อืม เหมือนกับมาพูดลอยๆพูดลอยๆว่าเอ้ยวันหนึ่งฉันต้องมีค่าเดินทางวันละ200 300เนี่ยไม่ได้ นะคะต้องเป็นที่ผอ.บอกก็คือต้องลงรายละเอียดให้ชัดเจนแล้วมาประกอบตรงนี้นะคะโอ้ได้ค่ะผอ.
ใช่ ใช่ครับ
คะพอดีเวลาเหลือน้อยแล้วเกินขอสรุปสั้นๆอีกนิดนึงนะคะ
เพราะงั้นนะครับผมจะ เรื่องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยนะครับอาจจะ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องบาดเจ็บผมขอนิดเดียวเรื่องบาดเจ็บนะครับเรื่องตาย
ค่ะค่ะ
เรื่องบาดเจ็บก็ไม่มีอะไรครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือใบรับรองแพทย์ใบเสร็จรับเงินนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็ที่เจอมาเยอะๆนะครับสรุปให้เลยนะครับว่า
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า
เรื่องคนตายทุกวันนี้ผมมันเป็นห่วงเรื่องการเสียชีวิตมากนะครับเรื่องคนตายทุกวันนี้กรมธรรม์บอกเลยว่าถ้าสมัครใจนะถ้าทำไว้ไม่เกิน2
ค่ะ
ล้านนะครับ อย่างน้อยๆถ้าทำไว้ไม่เกิน2 ล้านบริษัทก็จ่ายให้2 ล้านนะครับ
ค่ะ
โดยที่ไม่มีการเจรจาต่อรองเพราะงั้นหลักฐานที่ใช้มีอะไรบ้างครับก็มีแค่ หลักฐานประจำวันที่เกี่ยวกับที่เป็นเรื่องความรับผิดว่าใครเป็นฝ่ายผิดนะครับ2ก็ใบมรณบัตร3ก็หลักฐานทายาทใช้แค่3อันแค่นี้ครับได้เงินแล้วอย่างน้อยๆท่านถ้าเสียชีวิตนะครับทุกวันนี้ท่านประกันภัยมีทั้งพรบและ ภาคสมัครใจอย่างน้อยๆต้องได้ล้านหนึ่งโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเจรจาต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้สูงกว่านี้ไม่ได้เพราะกรมธรรม์มีให้ความคุ้มครองเท่านี้นะครับเพราะงั้น ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาสรุปเรื่อง ความคุ้มครองพรบ
ค่ะโอ้เห็นไหม
ใหม่ให้ฟังนะครับ
เรื่องนี้ต้องตามต่อนะคะเรื่องนี้ต้องตามต่อค่ะผอครับให้ผอฝากทิ้งท้ายไว้แล้วกันค่ะว่าเกี่ยวกับตรงนี้ค่ะว่าถ้าเราประสบอุบัติเหตุถูกเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะให้ผอฝากทิ้งท้ายไว้ค่ะว่าเราควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เกิดการเคลมได้เร็วอย่างที่เราได้นำเสนอมาตั้งแต่ต้นรายการนะคะขอสรุปนิดนึงค่ะ
ก็ในเรื่องของการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับอยากฝากท่านผู้ฟังนะครับว่าเรานะครับจะเรียกร้องอะไรเราก็เตรียมหลักฐานเอกสารไปให้ครบนะครับเพราะทุกวันนี้หาไม่ยากครับท่านอยากรู้เรื่องอะไรท่านอยากได้ค่าขาดประโยชน์การใช้รถ ท่านก็พิมพ์นะครับไปใน Google นะครับ เรื่องค่าเช่ารถท่านก็ดูใน Google ได้ครับท่านก็เพียงแต่ว่าเราจะไปเรียกเขาท่านต้องมีหลักฐานแน่นะครับประกันภัยมันจะยากตรงที่เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องในอนาคตเรื่องที่มันไม่มีหลักฐาน
ค่ะ
อันนั้นพิจารณายากแต่ถ้าเราทำให้มันเป็นเรื่องที่มันมีหลักฐานที่มีข้อเท็จจริงพิสูจน์ได้เรื่องมันจะง่ายนะครับ ใครจะบริษัทประกันเขาจะปฏิเสธท่านยังไงแต่ท่านมีหลักฐานท่านมีใบเสร็จ บริษัทก็พูดยากครับปฏิเสธยากเพราะเรามีหลักฐานนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับเรื่องของการเคลมง่ายมากถ้าเรามีหลักฐานและยืนยันได้นะครับว่าเราเสียหายตามนี้จริงนะครับ
โอ้โถขอบคุณค่ะนะคะเรียกว่าเป็นความรู้ที่ใกล้ตัวคนเราจริงๆนะคะในการขับขี่แล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะเรียกร้องค่าสินไหมให้รวดเร็วแล้วก็ไม่เสียเวลาที่สำคัญคือเราก็ได้เต็มสิทธิประโยชน์ที่เราควรจะได้รับด้วยนะคะก็เป็นข้อคิดแล้วก็แนวทางที่ดีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะท่านผอ.คะสำหรับในการที่มานำเสนอเกี่ยวกับข้อมูลดีๆวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะผอ.เดี๋ยวในโอกาสต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยในประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยหรือว่าเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับธุรกิจประกันภัยที่มีความสำคัญกับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะวันนี้ค่ะนะคะเราสองคนต้องหมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะฝากไว้นะคะว่าการขับขี่ทุกครั้งนะคะลดความเร็วเท่ากับลดความเสี่ยงที่สำคัญคือตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อให้ทุกท่านไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนต้องลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ